คัดมาให้เน้นๆเลยที่เด็ด 2 คันกับสาวก Honda ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ มีทั้ง CR-V ปี 2020 นะ เลขไมล์เพียง 60,000 เท่านั้น หรือจะเป็น HR-V ตัวใหม่คันนี้ ปี 23 เลขไมล์เพียง 30,000 เรทผ่อนต่างกันเพียง 1,700 บาท ตัวรถคันนี้นะคะ รายละเอียดตัวรถจะสวยและโดดเด่นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มไปพร้อมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถสวยๆที่เป็นรถปีใหม่น่าใช้งานของสาวก Honda มารีวิวให้ชมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆที่ทางเพชรยนต์ของเรานำมารีวิวให้ชมกันนะคะ บอกเลยว่าวันนี้คลิปนี้นะคะ เอาใจสาวก Honda ถึง 2 รุ่นเลยทีเดียวนะคะ เริ่มกันที่คันแรกเลยแล้วกันนะ Honda HR-V ค่ะ 1.5 RS ตัว eHEV เลยคุณพี่ขา ปี 2023 ใช้งานไปแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ สวยๆ เดิมๆ และได้เป็นตัว RS ด้วย มือเดียวประวัติศูนย์แน่นอน รับประกันแบตเตอรี่ถึง 10 ปีเต็ม แถม warranty ตัวรถคันนี้ยังเหลือแบบล้นๆเลยนะคะ เอารถไปใช้แบบไม่ต้องกลัวหรือไม่ต้องกังวลในการใช้งานเลย รถมือ 2 ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์แบบใหม่ให้แล้วนะคะ โลโก้ Honda โลโก้ของ Honda นะคะ ครอบด้วยสีเรดาร์น้ำเงินมาให้นะ บ่งบอกสเปคตรงรุ่นแน่นอนนะคันนี้และเป็นตัว RS สลักด้านหน้าให้เลย กระจังสีดำตัดด้วยโครเมียมเป็นดีไซน์เอกลักษณ์มาก ๆ เลยนะคันนี้ กล้องรอบคันเนาะสวยมากดีไซน์เก๋หรูดูมีสไตล์นะคะสำหรับตัว RS คันนี้เนาะพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อโทรมาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยสเปคนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะเหลี่ยมสันด้านข้างของตัวรถไม่มีรอยบุบรอยชนเนาะแก้มด้านข้างไม่มีง้างไม่มีงอเลย ดีไซน์สวยๆ สีดำเนี่ยเป็นสีที่หรูดูมีสไตล์มากๆนะคะ ในชุดไฟหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะเป็นไฟ LED นะคะ โทษทีเนาะมีไฟ Daytime Running Light ชุดโคมไฟใสๆ สวยๆ ไม่มีรอยแตกร้าวหรือละอองน้ำคราบเหลือง ด้านล่างเนี่ยเขาตัดมาให้ด้วยเส้นโครเมียมนะคะ แถมเป็นไฟหรี่ให้นะคะเนี่ย ไม่แน่ใจเห็นไหมจะเป็นไฟลูกแก้วนะคะ บอกเลยนะว่าสวยกริบมากๆ สามารถมาดูรถจริงได้ที่ร้านเพชรยนต์อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพเปิดทำการทุกวันเลยตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ รถสวยๆ พร้อมส่งมอบให้เลย ในส่วนของรุ่นนี้นะคะล้อแม็กเป็นแบบอลลอยนะคะ สีเทาเข้มเนาะไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ แต่ก่อนส่งมอบเดี๋ยวปรับสภาพทำความสะอาดให้ใหม่ ได้ยาง Bridgestone ปี 2023 ยางติดรถด้วยคันนี้นะใช้งานไปน้อยมากๆ ดอกยางเหลือแน่น ๆ เลยนะราคา 899,000 บาทเท่านั้นคันนี้ ในส่วนของด้านในนะคะโช้คไม่มีชำรุดเสียหายนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมต่อหรือว่ารอยชำรุดแตกหักใดๆเนาะโครงสร้างด้านในก็ไม่มีผิดรูป รับประกันโครงสร้างหลังการขายนะคะ ถ้าตรวจพบตรวจเจอว่าเป็นรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเนี่ยรับซื้อคืนให้ด้วยเลยเต็มจำนวนนะเราเอารถดีมีคุณภาพมาให้ ด้านข้างเนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีกล้องเลนวอชให้ด้วยเนาะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะเป็นแบบกระจกระบบปรับออโต้เป็นแบบไฟฟ้า คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะ ติดกับตัวรถแน่นหนานะ ไม่มีแตกหักเช่นเดียวกัน แถมฟิล์มรอบคันติดมาแล้วนะคะ HRV 1.5 eHEV ตัว RS ถ้าสนใจรีบติดต่อมาเพราะว่าสเปคนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง บอกแล้วว่ารุ่นนี้เป็นดีไซน์ตัวใหม่นะคะโฉมใหม่ล่าสุดเลยเนาะดีไซน์ด้านหลังเขาค่อนข้างสวยนะคะ ไฟท้ายเนี่ยเขาจะเป็นไฟเส้นเรียงยาวเลยนะไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ โลโก้ Honda นะตรงสเปคตรงรุ่นเลย ฟิล์มติดรอบคัน มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ แถมกล้องถอยมีมาให้อีกด้วย เนาะใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาเลยนะ เพราะสเปคนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าใครช้านะคะ หมดอดแน่นอน ไม่ต้องเสียเงินดาวน์นะ ผ่อนสบายๆเลยเพียง 16,000 บาท ขอรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ไม่ต้องเสียเงินดาวน์ไม่ต้องวางเงินดาวน์แถมได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้นนะอ่ะโอเค มาดูตรงด้านหลังกันต่อนะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนของคันนี้นะคะ แต่ว่า ช่างเขาน่าจะแกะออกนะ แต่ว่ามันจะพับได้ตรงนี้นะคะ มันจะมีที่แขวนให้เนาะ แต่ถ้าใครไม่อยากใช้เนี่ยสามารถพับเก็บได้นะคะ ถอดเก็บได้เลย ตัวถาดท้ายมีมาให้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ สภาพยังสวยยังดีอยู่เลย แผ่นไม้รองด้านล่างเนี่ยก็มีมาให้พร้อมเลย โห ฟังก์ชันมาครบเลย ถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่เขาจะไม่มียางอะไหล่ให้แล้วนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นชุดซ่อมมาให้ ถามว่าชุดซ่อมเนี่ยใช้งานยากไหม ใช้งานไม่ยากเลยนะคะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ ถ้ามันเป็นยางอะไหล่เวลารถแตกยางแตกยางรั่วอย่างเงี้ย เราเป็นผู้หญิงเราจะมาแกะยางอะไหล่หรือว่าเปลี่ยนยางเองได้ไหมไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่เขาก็เลยทำมาเป็นชุดซ่อมให้เนาะ อันนี้ก็เป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้าให้นะคะ HRV เนี่ยจะเป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะถ้าอยากได้เอาไปใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะเอาไว้เป็นรถครอบครัวก็ตอบโจทย์มากๆ ด้านในเนี่ยเขาได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดีไซน์ตัวเบาะหรูหราดูมีสไตล์มากๆ แถมไม่มีชำรุดฉีกขาดด้วยนะคะ สภาพสวยมากๆเนาะมีแอร์หลังมาให้ถึง 2 ช่องเลย ระบบตัวปรับกระจกจะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานให้แล้ว ดีไซน์สวยโครงสร้างสวยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าคนที่เขาไปรอออกใหม่เนี่ย ตอนแรกไม่มีรถให้ใช่ไหม แล้วไม่อยากเสียเงินดาวน์ ก็ต้องมาหาน้องกิ่งที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะ ใครที่มีรถคันเก่าแล้วเอามา turn ของเรา แถมฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยคุณพี่คะนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่บอสของเราใจดีแจกให้นะ เอารถเก่ามาแลกประกันภัยชั้นหนึ่งและรับรถคันใหม่ได้เลยนะ อันนี้ไม่เคยมีมาเหมือนกันเนาะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู รุ่นนี้จะเป็นระบบไฮบริดนะคะ เป็นตัว eHEV เนาะ ก็เครื่องนิ่งมาก ไม่มีเสียงเนาะ ไม่แทบจะไม่สั่นสะเทือนใด ๆ เลย พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีรอยถลอก ปรับ control ได้ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเครื่องเสียงวิทยุ เปิด speakerphone รับสายวางสาย แม้กระทั่งตัว cruise control มีทั้งตัวล็อกความเร็วนะคะ ป้องกันรถออกนอกเลน แถมระบบกันลื่นกันไถลมีมาให้ในรุ่นนี้ในคันนี้เลยอ่ะในเรือนไมล์แสดงจอนะคะ เป็นระบบดิจิตอล ตอนนี้ปรับระดับ เครื่องยนต์เนาะ หมวดจะเป็นระบบน้ำมันอ่ะเขาจะปรับ ให้ออโต้เลยนะคะ สวยมากใช้งานไปแค่ 32,000 กิโล รถปี 2023 แค่หมื่นนิด ๆ เท่านั้นเลยนะคะ แต่ยังได้รถใหม่ รถสวยน่าใช้งานอีกด้วย กล้องถอยมีมาให้พร้อมได้จอขนาดใหญ่มาด้วยนะคะ นี่เขามีกล้องถอยมาให้ แถมได้เป็นกล้องรอบคันด้วยนะ นี่นะมันจะตัวเขาเรียกอะไรอะ ตัวช่องเลนนะคะ เวลาที่เราจะถอยจอดอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นเลนมุมกว้างเนาะ แต่ถ้าไม่ถนัดที่จะมองแบบนี้ เราสามารถเลือกปรับโหมดได้ให้โฟกัสแค่ตัวช่องข้างหน้า เอ้ยข้างหลังที่เราดูนะคะ ประมาณนี้เลย มีแผ่นชาร์จไร้สายมาให้เนาะ มีตัว โหมดลงเขาหรือพื้นที่ลาดชันมาให้นะคะ นี่เราสามารถปรับโหมดตรงนี้ได้เลยนะ และเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้า มีช่องใส่แก้วน้ำให้ถึง 2 ช่อง ดีไซน์เบาะก็สวยอ๋อและที่สำคัญ นี่ด้านบนเขาได้เป็นตัว moonroof มาให้นะคะ เป็นกระจกแก้วนะด้านบนนะคะ จะไม่ใช่ซันรูฟเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะคะ บางคนเขากังวลไงว่า อุ้ยถ้าใช้เป็นซันรูฟอนาคตใช้ไป 10 ปี 20 ปีเนี่ยรถมันจะต้องกลัวรั่วนะคะ หรือว่ากลัวยางเสื่อม ไม่ต้องกลัวปัญหานั้นอีกต่อไป คันนี้เขาจัดมาให้เป็นแบบ moonroof เป็นหลังคาแก้ว ดีไซน์สวย มีตัวปิดให้ด้วยนะคะ แบบนี้นะ ถ้าเจอแดดเจออะไรมีม่านบังให้ ราคา 899,000 บาทกับ Honda HR-V 1.5 eHEV ตัว RS คันนี้ สนใจติดต่อมาได้เลย เรทผ่อนฟรีดาวน์เพียง 16,000 บาทไม่เกินนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะโอเค คันแรก เดี๋ยวพาไปดูคันที่ 2 ของเราที่น้องกิ่งเตรียมไว้ให้ ขออภัยในความไม่สะดวกที่ไม่ได้จัดรถออกมานะคะ เพราะว่ารถมีเยอะมากๆ แต่ว่าน้องกิ่งเลือกมาให้แล้วในคลิปนี้ อยากได้รุ่นไหนนะคะ ตัดสินใจในคลิปนี้ได้เลย นี่เลย Honda CR-V 2.4e ค่ะ Minor Change แล้วเรียบร้อยปี 2020 ด้วยนะ ทั้ง 2 คันนี้เรทผ่อนต่างกันคร่าวๆประมาณ 1,700 บาทเท่านั้นนะ อยากได้ไซส์ใหญ่เลือกตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยๆ ก็ต้องเป็น HR-V คันเมื่อสักครู่ คันนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะ เลขไมล์ใช้งานเพียง 67,000 กิโลเท่านั้นกับรถปี 2020 แต่ได้รถที่ไซส์ใหญ่ขึ้น แถมได้รถ 7 ที่นั่งอีกด้วยนะคะ ขึ้นชื่อว่า Honda ดีไซน์สวยดูมีสไตล์นะคะ และมีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศไทยเลยนะ สีดำเหมือนกันเลยนะคะ ปกติสีดำจะเป็นสีที่ดูแลยาก แต่ถ้าแลกมาด้วยความสปอร์ตสวยหรูต้องยกให้เลยสีนี้นะคะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อ ดูยังไงก็ไม่เชย สีดำยิ่งถ้าได้ล้างยิ่งถ้าได้ขัดนะ จะบอกเลยว่าเงามากนะคะ และดูได้เลยว่ารถเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยชน ไม่มีริ้วรอยถลอกหรือไม่ได้มีตำหนิรอยใหญ่เลย เพราะรถของเราคัดเกรดมาให้แล้วนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าสวยเก๋มากๆ เป็นตัว minor change ให้แล้วนะ และไฟหน้าเป็นไฟแบบ LED Full LED เลยด้วยซ้ำนะ และแถมไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมใช้งานเลย เนาะสนใจคันไหนนะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะ แจ้งแอดมินว่าดูคลิปน้องกิ่งมา แค่นั้นเองนะ เดี๋ยวที่เหลือน้องกิ่งจัดการให้ทั้งในเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เรายังมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้าน อยู่จังหวัดไหนอยู่เขตพื้นที่อะไร แจ้งน้องกิ่งมาได้เลยในทางห้องแชทหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์นอกนั้นยังไม่พอใครที่ซื้อรถกับน้องกิ่ง ฟรีรถสไลด์ให้อีกด้วยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านไม่เป็นไร เรายังวิดีโอคอลคุยกันได้ เพราะน้องกิ่งมีรถให้ดูจริง ๆนะคะ ไม่ได้ไปยืมที่ไหนหรือว่าไม่ได้เอารถใครไม่ใช่ AI ทั้งนั้นเลยนะอ่ะคันนี้นะคะล้อแม็กจะเป็นแบบ two-tone นะคะ เป็นอลลอยแบบ two-tone เลยยางปี 2024 ของ Goodyear สภาพดอกยางเหลือใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ ก่อนส่งมอบตรวจเช็คตรวจสอบให้นะคะ ไม่ต้องกลัว เรามีทั้งการเช็คช่วงล่างนะคะ ระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่รวมถึงห้องเครื่องทุกอย่างเนี่ยเราดูให้หมดเลยเนาะอันไหนที่ไม่ดีหรือว่าอันไหนที่ไม่โอเค จับเปลี่ยนให้เลยค่ะเนาะเพราะเราไม่ปล่อยผ่านอยู่แล้ว กับคันนี้ราคา 799,000 บาท ไม่เสียดายเงินที่ซื้อกับทางเพชรยนต์แน่นอนนะคะ โครงสร้างด้านในเนี่ยตัวโช้คไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะสภาพสวยๆเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมเนาะการันตีจากโครงสร้างได้เลยนะ เรามีการตรวจ inspection นะคะ 274 จุดให้ด้วย ทางเพชรยนต์เราเสียเงินตรวจให้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเอาบุคคลที่3มาแอบอ้างเนาะเรามีใบ cer ให้ชัดเจนนะคะ ในส่วนด้านข้างนะคะ ตัวโครเมียมเนี่ยเขาตัดเส้นขอบกระจกมาให้ด้วยเลยนะ ติดฟิล์มมาให้ด้วยรอบคัน โครเมียมไม่มีชำรุดไม่มีแตกหัก กระจกมีเลน wash มาให้ในฝั่งซ้ายนะคะ แถมได้เป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าให้ด้วย รุ่นนี้บอกเลยว่าขับยังไงก็ดูดีมีสไตล์ กระจกตัวประตูด้านข้าง ไม่มี ตกร่องตกขอบนะคะ นี่เลยนะ ปิดให้ดูนะคะ นี่ นิ่งๆ กริบๆเลย ปี 2020 นะสำหรับคันนี้ดูโครงสร้างด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยขยับนะสภาพสวยๆเดิมๆเลย ยางขอบประตูไม่มีฉีกขาดนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำแถมได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย คุ้มมากกับราคา 799,000 บาท ไม่ต้องไปเสียเงินเป็นล้านคุณพี่ขาและไม่ต้องไปเสียเงินดาวน์ 20-25% เนาะเพราะน้องกิ่งการันตีให้ในเรื่องของยอดจัดไฟแนนซ์ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์แถมยังใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการยื่นเอกสารอีกด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียอะไรให้ยุ่งยาก ได้รถสวยๆดีไซน์เก๋ๆไว้ใช้งานนะคะ ทุก segment มีรถให้ตอบโจทย์เนาะคันนี้ก็เป็นเปิดท้ายไฟฟ้าเช่นเดียวกันแต่ว่าพื้นที่มันจะแคบนิดนึงไม่ได้เปิดให้ดู แต่ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลย ร้านเราอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถ้าจะแวะเวียนเข้ามาเนี่ยมาหาน้องกิ่งได้เลยที่ร้านอยู่ประจำที่ร้านทุกวัน เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องกิ่งก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ชอบ HR-V เลือก HR-V ได้เลยปี 23 ไมล์ 30,000 กับคันนี้ CR-V ปี 20 ไมล์ 67,000 เรทผ่อนต่างกันเพียง 1,700 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ